สวัสดีครับ พี่น้องช่วงเช้าๆนะครับ เมื่อนี้เกิดปรากฏการณ์นะครับ หลังจากที่ บอได้อันนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือช่วง เช้าๆหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ มาเบิงนะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิง หมอกลงครับพี่น้อง ป๊าดบ่เคยเห็นหมอก แสดงว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วแม่นบ่นี่ เบิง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  แปลกหูแปลกตานะครับมื้อนี้ หมอกลงอย่างหนักเลยนะครับ นะครับ เบิ่งขนาดในกล้องนะครับซ้ำนี่ เห็นบ่ในกล้องอ่ะโอ้โหพุ่น มองไปสุดลูกหูลูกตาครับ หมอกลงนะครับ ลงไปทั่วเลย แสดงว่า เริ่มจะเบิดฝนละมั้งผมว่า ทางศรีสะเกษนะครับ เบิ่งหมอกลงอย่างหนักนะครับมื้อนี้ นะครับ ผมจะให้ พี่น้องเบิ่งนะครับ แนมไปไกลๆพุ่น หมอกลงอย่างคักเลย ปาด ตอนตีห้ามาหาหกโมงนี่ เกือบแนมบ่เห็นฮอดอิหยังครับ แนมบ่เห็นฮอดถนนเนาะ นี่คือเริ่มจางนะครับนี่ ป๊าดผมก็เพิ่งเคยนะครับ เพิ่งเคย เห็นนะครับ ในรอบปีนี้เนาะ ที่หมอกลงจั่งซี้ หมอกลงอย่างหนักเลย เบิ่งพี่น้อง แนมเกือบบ่เห็นหยังนะครับ ไอ้ที่แนมไปแม่นภูเขาเด้อพี่น้อง อันนั้นคือสวนยางนะครับ ที่สวนยาง ที่สูงๆอ่ะ คือสวนยาง สวนยางพารานะครับ อันนี้จะเป็น สวนยางพาราเนาะที่อยู่แถวนี้ หมอกลงอย่างหนัก นี่แหละครับ พี่น้อง มา อันนี้ก็สวนยางพารานะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆเอาซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง สวัสดีครับ